ที่ว่าเขาว่า เป็นไข้เป็นหวัดหรือไง เป็นไข้เป็นหวัด ไข้หวัดไข้หวัด ไข้หวัดระบาดเหรอ หรือให้ไม่ให้มันมาทางวัดมีบ้างอะ นะ เพราะว่ามาทางวัดนี้ เดี๋ยวพระจะบังสกุลให้ บังสกุลไข้ บังสกุลโรคเห็นไหม บังสกุล แต่บังสกุลก็ตายนี่ พระนี่ กิน ขนาดผีพระยังกินได้นะเชื้อโรคทำไมกินไม่ได้นะ ให้พระกินผีเขา ใช่ไหมพระกินผีนะ เอามาเท่าไหร่กินหมดนะ พระกินผีคนนะว่ากลัวผีกลัวผี เจอพระพระเนี่ยตัวการกินผี เรียบเลยกินเรียบเลยไม่เหลือเลย กินเท่าวิญญาณนะ กินกระทั่งวิญญาณ โหดนะ ทำบุญอุทิศ ทำบุญอุทิศก็อุทิศ <coughs> คนทำบุญ <coughs> คนทำบุญอุทิศให้ นึกเอาอธิษฐานเอา นึกเอาอธิษฐานเอาพอเราทำบุญ หรือสวดมนต์ก็ได้สวดมนต์ทำ วัดเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา นั่นแหละบุญใหญ่นะรักษาศีลห้ารักษาศีลแปด ให้ทานรักษาศีลเจริญ สมาธิภาวนาเป็นบุญทั้งหมด รวมแล้วคือเป็นบุญทั้งหมด ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้อง อาหาร การกินหรือ ให้ บังสกุลมาติกาถึงจะเป็นบุญนะไม่ใช่อย่างนั้น คำว่าบุญอุทิศให้เหมือนอย่างพระเจ้าพิมพิสารใช่ไหม เจ้าพิมพิสารก็ใช้คำพูดสั้นๆนะ ถวายอาหารบิณฑบาตเสร็จ ก็ใช้คำพูดสั้นๆว่าอิทังเมยาตินังโหตุ สุขีตาโหนตุยาตโยแค่นี้ สำเร็จแล้ว เพราะว่าอิทังเมแปลว่า ทานอันทานส่วนนี้ของข้าพเจ้า ยาตินังโหตุ จง ถึงแก่ญาติของข้าพเจ้า สุขีตาโหนตุยาตโย ขอให้ญาติของข้าพเจ้าจงถึงซึ่งความสุข การอธิษฐาน เพียงเท่านี้บุญนั้นก็จะ ส่งไปถึง คำว่าญาติ ญาติมันในคนรู้จัก ญาติสายโลหิต ญาติร่วมตระกูล ญาติที่มีความคุ้นเคย ญาติ ที่เกิดมาร่วมโลกอันเดียวกัน ที่มีอันจะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายท่านเรียกว่าญาติ เรียกญาติธรรม นั่นก็แผ่ไปตามลำดับถ้าเจาะจงชื่อเจาะจงนามสกุล เจาะจง ส่วนภพภูมิก็ ขึ้นอยู่กับผู้ให้แหละ ถ้าเราให้เจาะจงตรงไหนก็ต้องไปตรงนั้นนะ ไม่เรียกว่าไม่ทั่วไปถ้าให้ทั่วไปก็ มีสิทธิ์ได้รับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับ ว่ากำลังของสิ่งที่ให้นั้นมีมากมีน้อยแค่ไหน เหมือน คนมีตั้ง100 คนเอามาแจกแค่10 บาทอย่างเงี้ย ก็ไม่พอแจกคนละสตางค์ก็ไม่พอคนละ ลักษณะนี้ นั่นคือให้ทั่วไปกว้างๆแต่ถ้าให้เจาะจงก็ ของคนใครก็ของใครของคนนั้นก็ของคนนั้นแสดงว่าเจาะจงคนอื่นไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับ เพราะว่าไม่ใช่ญาติของตนเอง ไม่ใช่เขาเจาะจงให้กับตัวเราเอง จะไปขโมยได้ไหมล่ะไม่ได้ เนี่ยมันเป็นระบบอัตโนมัติ อัตโนมัติเลยแหละไปขโมยเห็น ของเขาตั้งอยู่เยอะๆไปหยิบไม่ได้ เหมือนอย่างที่คนเขา ไปเที่ยวนรกหลวงปู่เปลี่ยนปัญญาปฏิโปท่านเล่าให้ฟัง ไม่ได้ถ้าไม่ใช่ของตัวเองเห็นแล้วก็จับ ว่าจะพอไปจับปุ๊บมันกลายเป็นอย่างอื่นเลย แต่มองเห็นเป็นของกินแต่พอไปจับปุ๊บมันจะกลายเป็นหินเป็นกวาดไปเพราะมันไม่ใช่ของเราอันนี้นี่คือระบบของบุญของบาปที่มัน แสดงผล แต่คนมีบุญ เคยทำไว้เคยสร้างไว้ มันก็จะส่งมาให้ทันทีเลย ดังนั้นคนมีบุญที่รู้จักญาติโกโหติกาเยอะๆเหมือนอย่างที่เราพวกเราทำบุญอุทิศให้กับ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นี่โอ้บุญนี่ กองมเนินเทินทึก อย่างกับภูเขาเหล่ากาเนี่ยบุญนะไม่ใช่ธรรมดานะ อันนี้คือ ผู้มีบุญผู้มีบุญก็ยิ่ง ได้เยอะนี่ยิ่งได้เยอะยิ่งมีบุญยิ่งได้เยอะเพราะ มันเชื่อมเข้าหากันง่าย แต่ถ้าผู้มีบาปล่ะทีนี้ คนก็ไม่อยากให้ ถึงให้บางทีก็ ไม่ถึงเพราะว่ามันอยู่ลึกอยู่ไกล หรือว่าไม่มี ช่องว่างไม่เปิดจิตเปิดใจที่จะรับสิ่งนั้นเลย มัวตั้งแต่ ทนทุกข์ทรมาน ลักษณะอย่างนี้เหมือนตกนรกนั่น นรกนี้ทนทุกข์ทรมานไม่มีโอกาสเปิดจิตเปิดใจที่จะอนุโมทนาสาธุการกับบุญที่ เขาส่งไปให้ ถึงเขาเรียกก็ไม่ได้ยินนะ ขนาดนั้นนะหูหนวกตาบอดขนาดนั้นนะ แต่ว่าเรียกก็ไม่ได้ยิน ให้ดูก็มองไม่เห็น มันปิดขนาดนั้น นั่นนี่ก็ว่าบาปกรรมเวลามัน ปิดกั้น ไม่ใช่ปิดกั้นเฉพาะตาหูปิดกั้นถึงใจ ปิดกั้นถึงใจไม่ให้นึกถึงเลยขนาดนั้น เปรียบได้เหมือนกับพวก ฟังกันไม่รู้เรื่อง หรือพวกดักแด้พวก ที่อยู่ตาม น้ำตามดินอย่างนี้ <coughs> คุยกันไม่รู้เรื่องแหละ นั่นพุทธเจ้าพระองค์ทรงเมตตานะ เมตตาให้แผ่บุญกุศลให้เขาบ้าง เพราะเขาทุกข์ยากลำบาก แผ่ แต่แผ่ก็ได้ส่วนหนึ่ง แต่แท้ที่จริงแล้ว สัตว์ทั้งหลายนั้นมีกรรมเป็นของของตน เรียกว่าตนทำกรรมอันใดไว้ก็จะต้องได้รับผลของกรรมนั้น เหมือนเราที่อยู่ในโลกปัจจุบันนี่แหละเห็นไหม ไม่มีใครไม่อยากดีใช่ไหม ไม่มีใครไม่อยากรวยไม่มีใครไม่อยากสวย ไม่มีใครไม่อยากสุขภาพพลานามัยแข็งแรง แต่เหตุไฉน ความอยากนั้นจึงไม่เป็นผล ไม่เป็นผลสำเร็จกับคนคนนั้นกับจิตดวงนั้น ก็เพราะว่า สร้างเหตุไม่มากพอที่จะให้เกิดผล มันแล้วแต่เหตุของแต่ละคนแต่ละสิ่งแต่ละอย่างที่กระทำไว้ ถ้าเหตุมันพอ ถึงแม้จะไม่ ปรารถนามันก็เกิดขึ้น นั่นท่านเรียกว่าทำดี ไม่ปรารถนาจะไปสวรรค์ก็ได้ไป ทำชั่วไม่ปรารถนาจะไปนรกก็ได้ไป นั่นนี่คือหลักของความจริงเป็นลักษณะอย่างนี้ ฉะนั้นเมื่อความดีส่งผล พึงทำความเข้าใจว่านั่นแหละคือ ความดีที่เราเคยทำไว้ เมื่อบาปส่งผล <coughs> ก็พึงทำความเข้าใจว่านั่นแหละ คือบาปที่เรากระทำไว้กำลังส่งผล ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนว่า อกตังทุกขตังเสยโย อกตังทุกขตังเสยโย บาปนี่ไม่ทำนั้นดีที่สุดท่านว่า บาปนี่ไม่ทำนั้นดีที่สุดเพราะอะไรก็เพราะมันมีผลนิดๆหน่อยๆก็มีผลนะเหมือนความสกปรกนะ นิดเดียวเท่านั้นแหละโอ้ยแต่งหน้าสวยๆแล้วมัน จิ้งจกขี้ใส่แป๊บเดียวก็เดินนะโอ้ยเสียหมดเลยหน้านั้น ลักษณะนี้เสื้อผ้าก็เหมือนกัน ซักมาสวยๆเรียนมาสวยๆขี้เกียจหรือจิ้งจกขี้ใส่แค่นั้นนะจบเลยนะ ต้องซักต้องล้างกันใหม่เลย มันมีผลขนาดนั้นเสียเวลาอีก นะเสียความรู้สึกอีกทำให้โกรธให้เกลียดให้เครียดโมโหโทโส ก่อเป็นบาปลามไปอีกใจโตนะ บางคนถึงโมโหโทโสถึงขั้น ไล่ยิงมันเลยนะฆ่ามันเลยนะ เหมือนกับที่ เสนาบดีเขาโมโหให้กา จะเข้าไปเฝ้าพระราชา ผ่านประตูไปนั่นน่ะกาได้มันก็ ชอบสนุกยังไงไม่รู้มันไม่ได้เจตนาหรือว่ามันเจตนาก็ไม่ทราบแหละหรือว่า ชังกันมาแต่ชาติไหน ถ่ายรดหัวเสนาบดี โอ้ยเสนาบดีจะไปเข้าเฝ้าแต่งตัวมาอย่างดีเลยนะ กา ถ่าย รดหัวเนี่ย มันจะโมโหขนาดไหนเนี่ยต้อง อาฆาตกาตัวนั้นเรากลับไป ชำระ เสื้อผ้าอาภรณ์ใหม่ อาฆาตกาตัวนั้น ฉะนั้นพอ มีช้างตัวหนึ่งมันเป็นแผล ให้หมอไปรักษา อำมาตย์คนนี้ก็เลย บอกหมอว่าถ้า จะทำยาให้ รักษาช้างตัวนี้นะ ให้ทูลพระราชาว่าต้องเอาน้ำมันกาเท่านั้นนะ ต้องเอาน้ำมันกาเท่านั้นถึงจะรักษาได้ ตกสินบนให้ด้วยนะไม่ใช่ว่าต้องเอาน้ำมันกา เจ้านี้ก็ไปกราบทูลพระราชาพระราชาออกคำสั่งเลย เอากาอยู่ตรงไหน จับมามันจะมาเคี่ยวทำน้ำมันใส่แผลช้าง เท่านั้นแหละโอ้กาทั้งประเทศนี่เดือดร้อนกันยุ่งเลยนะ ไปไหนไม่ได้เขาจับมาฆ่าจับเอามาเทาน้ำมัน พลจนกระทั่ง เดือดร้อนถึงกาพระโพธิสัตว์ กาพระโพธิสัตว์ มากราบทูลพระราชาไอ้กามันไม่มีน้ำมันอะไรหรอก จะเอาน้ำมันจากกาไม่มีพอที่จะมาทำแผลชำระ ทำรักษาช้างมันไม่มี นั่นก็เพราะเหตุนี้เหตุนี้ก็เลยกราบทูลให้ฟังเพราะเหตุนี้เหตุนี้ ถึงรู้ความจริงนี่เนี่ยจิตอาฆาตแค่กาขี้ใส่หัวแค่นั้นนะทำบาปอีกไม่รู้เท่าไหร่ นี่นะว่าอย่าไปประมาทนะว่าเล็กๆน้อยๆท่านจึงสอนว่าอย่าทำอย่าทำอย่าทำมันก็มาจากเล็กน้อยนี่แหละเหตุใหญ่ๆนะเหมือนที่เราเป็นภาษิตโบราณที่เราว่าน้ำผึ้งหยดเดียวใช่ไหมน้ำผึ้งหยดเดียว หรือเหมือนกับ ที่ เขาพูดเป็นเรื่องตลก เรื่องตลกแต่มันจริงนะ ปู่สองคนกำลังนั่งเหลาตอกอยู่ เหลาตอกอยู่ด้วยกันเนี่ยคุยกันอ้องแงดี ไอ้หลานสองคนก็หยอกกันอยู่ข้างๆหยอกกันไปหยอกกันมาหลานบอกว่า ปู่มึงกับปู่กูมึงว่าคนไหนเก่งวะ อันนี้ก็เฮ้ยสู้ปู่กูไม่ได้นะเฮ้ยสู้ปู่กูไม่ได้นะ ทั้งสองกำลังคุยกันดีๆเงี่ยหูฟังเลยนะ พอสักพักมองตากันนะนั่น มองตากันเด็กมันพูดเล่นนะ จะเอาจริงทีนี่ปู่มองตากันฮึ่งฮ่าเฮือ วางมีดตอกใส่กันนั่น อันนี้แหละเขาเรียกว่า นิดนิดหน่อยหน่อยแต่มันมีผลถ้าหากว่าเราไม่ หนักแน่นมั่นคงจริงๆนะโลกธรรมมันโหมมาอย่างรุนแรงนะในยุคปัจจุบันนี้ ถ้าเราไม่ตั้งมั่นให้ดีนี่ แพ้มันหมดเลย พระพุทธเจ้าบอกแม้พระองค์เองก็โดน โลกธรรม พระองค์เองเนี่ยยิ่งโดนหนักหนักๆนั้นไม่ใช่ธรรมดานะถูกเขาสั่งฆ่า ถูกเขาสั่งฆ่าพระเทวทัต ให้ฆ่าเลยนะจะทำให้ตายนะไม่ใช่ธรรมดานะปล่อยช้างมานะให้นายขมังธนูมา ให้นางกินจามริกามา นางสุนทรีมาโอ้มีแต่ระดับ โหดๆทั้งนั้นเลย แต่พระพุทธเจ้ารอดพ้นได้ รอดพ้นได้เพราะอะไรหนึ่ง ไม่เคยทำบาปประกรรมเช่นนั้น สองแม้มันเกิดขึ้น ก็ไม่ต่อไม่เติม ไม่เชื่อม ไม่เชื่อมนะ ถ้าต่อเติมเชื่อมเนี่ยก็ไปกันใหญ่นะ เหมือนอย่างพระเทวทัตกลิ้งก้อนหินใส่ โอ้ยถ้าพระพุทธเจ้าบอกว่า แค่พระเทวทัตนะสั่งพระเจ้าพิมพิสาร จับเข้าคุกก็จบแล้วแค่นั้นน่ะ ง่ายๆเพราะพระพุทธเจ้ารู้สิเยอะแยะเนี่ย แต่พระองค์ไม่ทำให้เขาทำ ตามที่เขาต้องการ เพราะว่าเคยมีบาปมีกรรมต่อกันตั้งแต่ยุคนู้นย้อนไป ในสมัยสั่งสมคุณงามความดีสร้างบารมีมาด้วยกันนั่นแหละแต่ว่าผิดใจกัน แค้นนั้นมันไม่ยอมละแต่พระพุทธเจ้าละไปแล้วทิ้งไปแล้ว แต่เจ้านี้ไม่ยอมทิ้ง พุทธเจ้าหยุดแล้ว แต่เจ้านี้ไม่ยอมหยุด พอมันยอมหยุดก็เมื่อ ไม่มีผู้สนองตอบคือหมายถึงว่าเขาโกรธมาแล้วโกรธตอบอย่างนี้ไม่มีผู้โกรธตอบความโกรธนั้นก็ทวีคูณทับถมหัวใจคนนั้น ถึงขนาดว่ากั้นใจตายถึงขนาดว่าก็อักเลือดตายนี่ลักษณะอย่างนี้ โดยพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องให้เขาเป็นเช่นนั้นแต่เขาเป็นเอง ห้ามแล้วห้ามอีกอย่านะอย่านะมันไม่ดีนะอย่านะแต่ก็ยังฝืนทำอยู่ ว่านั่นก็กรรมนั้นก็ลงทงที่เจ้าของไม่ไปไหนก็ย้อนหาตัวเอง นั่นนะบาปกรรมเป็นเช่นนั้น นั่นอย่าไปประมาทบาปเล็กๆน้อยๆแต่เมื่อมันเกิดขึ้นเรากันแล้วเราป้องกันแล้วแต่มันเกิดขึ้นเราก็ต้องทำใจอีกแหละ ทำใจอีกก็หมายถึงว่า เราเคยทำมานะ เราเคยว่าเขาเราเคยด่าเขา เราเคยโกรธเคยเกลียดเคยเครียดเคยโต้ตอบเคยเอารัดเอาเปรียบเขามา เขาก็มาสนองตอบ บาปก็ได้มาสนองตอบเราก็ต้องยอม ยอมแล้วก็ให้ไปใช้ไป อย่าไปก่อเติมอย่าไปก่อต่อ ใช้ไปให้มันจบอโหสิกรรมให้ จบกันไป เมื่อเราอโหสิกรรมปุ๊บ กรรมมันจะ ทะลักไปหาคนนั้น หาส่วนนั้นทันทีนะ เมื่อเราอโหสิเราเขาด่าเราอย่างนี้เนี่ยนั่งยิ้มเฉยเนี่ยด่าเรานั่งยิ้มเฉยเนี่ยแล้วมามันกระอักเลือดตายก็มีนะ ลักษณะอย่างนี้ นั้นท่านเรียกว่าจิตตัสสะ จิตตัสสะดัมมโถสาธุ จิตตัสสะดัมมโถสาธุผู้ที่ฝึกจิตได้ดีแล้วนั่นแหละ จะยังประโยชน์ใหญ่ๆประโยชน์ทุกอย่าง ให้สำเร็จ ฉะนั้นให้ฝึกจิต ฝึกจิตก็คือ ฝึก ให้อดทนต่อสิ่งที่มันมากระทบนั่นแหละ มันมากระทบตาทนได้ไหม รูปสวยๆเสียงเพราะๆกลิ่นหอมๆสัมผัสนิ่มนวลรสอร่อยทนได้ไหม ถ้าทนได้ ก็ไม่เสีย ถ้าทนไม่ได้ก็ต้องเสียใช่ไหม ทนรูปไม่ได้ก็จะไปเสียเงินซื้อรูปมาดู ทนเสียงไม่ได้ก็ต้องเสียเงินไปซื้อเสียงมาฟังเนี่ย ทนรสไม่ได้ก็โอ้ยจะไปหาซื้อมากินให้ได้ ทนกลิ่นไม่ได้ต้องวิ่งไปหาซื้อโน่น น้ำหอมอยู่อเมริกาอยู่ฝรั่งเศสก็ไปหาซื้อมาเนี่ยทนไม่ได้นะ ขนาดนั้น ถ้าทนไม่ได้ จะให้ รั้วกั้นขนาดไหนจะให้มีกรอบครอบขนาดไหน มันก็หาวิธีจนได้แหละนั่นพญามารมันมีอิทธิฤทธิ์มีอิทธิพลขนาดนั้น อันนี้ว่าให้ ฝึกฝนอบรมใจให้หนักแน่นอย่าไว้ใจตัวเองว่าเรายังไม่ใช่พระอรหันต์อย่าไว้ใจ วางใจไม่ได้ละต้องระมัดระวังตลอดประมาทไม่ได้เผลอไม่ได้ เพราะเวลาถูกมันเล่นงานที่นี่ แก้ยากแหละเวลามันเล่นงานฉะนั้นต้องจุดเริ่มต้น นะอย่าประมาทได้ว่าจุดเริ่มต้น คนเราส่วนมากประมาทมันไม่ได้ไม่เป็นไรไปแก้ข้างหน้าหน่อยนั่นเห็นไหม ไปแก้ข้างหน้า เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกนี้ก็เพราะเนี่ยเพราะคนคิดว่าแก้ได้ ประมาทไงคิดว่าแก้ได้ แต่แล้วทุกอย่างมันเกิดขึ้นมันต้องไปตาม กาลเวลาของมันบ่มไปเรื่อยบ่มไปเรื่อยบ่มไปเรื่อยถึงเวลาเมื่อไหร่มันก็ งอกก็แตกก็ระเบิดเหมือนสังขารร่างกายของพวกเรานี่แหละ แล้วก็รักษาเรื่อยไปรักษาเรื่อยไปพอถึงเวลามันก็เสื่อมมันก็แตกมันก็สลาย ไปตามธรรมดาตามกาลเวลาของมัน นั้นต้องรักษาไว้ รักษาหรือระวังไว้ อย่าชะล่าใจ เหลือกินเหลือใช้ ไม่อดไม่อยาก อุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ไม่อดไม่อยากเหลือกินเหลือใช้ หลวงปู่สมชายวัดเขาสุกิมท่านบอกว่า คำให้พรของท่านนะท่านจะพูดเอาอะไรไปถวายท่านจะพูด ก็ให้รวยทั้งกะปีก็ให้ดีทั้งกะชาตินะว่า พูดเข้าท่าดีนะ แต่ถ้าไปถวายหลวงตาก็พอใจพอใจอย่างเดียว พอใจดีใจ ก็เห็นคนทำดีก็ดีใจ เห็นคนทำดีคนให้ คนที่ให้ได้ไม่ใช่ธรรมดานะอยู่ไม่คิดว่าง่ายๆนะ ท่านยกย่องนะคนที่ให้ได้เรียกว่าเป็นผู้มีจิตใจสูง มีจิตใจประเสริฐนะคนที่ให้ได้ อันนั้นนะ อำนาจของ จิตใจที่เสียสละ ไม่ใช่ของง่ายนะ มาเดินบิณฑบาตว่า อยู่นี่นี่มา35 ปีแล้วเนี่ย โยมใส่บาตรก็ใส่ทุกวันทุกวันโอ้น่าปลื้มใจเนี่ย จนทุกวันนี้ก็ยังใส่อยู่ ต้องตื่นในตีสี่ตีสามตีสี่แล้วนะก็จะใส่บาตร6 โมงได้นะ ต้องหุงข้าวใช่ไหม หุงข้าว หม้อไฟฟ้าก็ต้องอย่างน้อยก็30 นาที40 นาทีถึงจะสุกนะ อาหาร แต่ก่อนนี่ก็ต้องทำแต่ก่อนเขาใช้ถ้วย ใส่ถ้วย บิณฑบาตต้องถือปิ่นโตไปนะ ถือปิ่นโต เด็กวัดถือปิ่นโตเด็กวัดมันมีก็พระช่วยหิ้วปิ่นโตต้องถ่ายใส่ปิ่นโตแล้วก็หิ้วกลับมา ก็ยังไม่ได้ใช้ถุงพลาสติกเมื่อก่อน ใช้ปิ่นโตใช้ถ้วย ต่อมาถุงพลาสติกเยอะขึ้นเยอะขึ้น เลยไม่ได้ใช้ถ้วยใช้ชามอะไรทีนี้ นั่นแหละน่าอนุโมทนา เป็นบุญตั้งแต่ ตั้งใจ นั้นพอเราเป็นผู้รับในบางที ถ้าความดีไม่พอก็รู้สึกละอายใจเหมือนกัน วันนี้ไม่ได้ทำวัดโอ้ไม่อยากกินข้าวไว้ วันนี้ไม่ได้สวดมนต์โอ้ไม่กล้าฉันนะ เนี่ยลักษณะนี้มันละอายใจ ไม่ได้หมายถึงว่าโอ้ดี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 ถึงขึ้นมาได้กินเลยดีดีดีนั่นแหละนรกจะเผาหัวมันนะไม่นานแล้ว นะตั้งใจรับพร เรามีโมทนาเนี่ย อีกสักหน่อยได้วิจิตราโคตรเนตร ราตรีน้อยดีบำรุงค่าน้ำค่าไฟ600 บาทนะสาธุ